กาลเวลาคือพลังเงียบที่แม้ไม่มีเสียง แต่กลับทงอำนาจพาอาณาจักรยิ่งใหญ่ที่สุดให้ตกต่ำและยกสิ่งใหม่ขึ้นมาแทนที่ หลังจากยุครุ่งเรืองของอาณาจักรขอมผ่านพ้นไป ปราสาทเขาพระวิหารก็เข้าสู่ห้วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า อำนาจของอาณาจักรขอมเริ่มเสื่อมถอย ความขัดแย้งภายในราชสำนัก การสู้รบกับอาณาจักรเพื่อนบ้าน และการเคลื่อนตัวของศูนย์กลางอำนาจ ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ศูนย์กลางอย่างเมืองพระนคร ลดบทบาทลงอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นคือ กระแสศรัทธา ลัทธิไสยวนิกายที่เคยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลในยุคขอม เริ่มเลือนรางลง เมื่อศาสนาพุทธนิกายเถรวาทค่อยๆเข้ามาแทนที่ ผ่านการเผยแผ่ของพระสงฆ์จากล้านนา จากมอญและจากอยุธยา ความเชื่อเรื่องพระศิวะ เทวสถานและศิวลึง ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแนวคิดเรื่องธรรมะ นิพพาน และความหลุดพ้นโดยไม่ต้องพึ่งเทพเจ้า เขาพระวิหารที่เคยเป็นศูนย์รวมของศาสนาฮินดู จึงเริ่มเปลี่ยนบทบาทไปอย่างเงียบๆ ศิวลึงถูกอัญเชิญออกจากปรางประธาน บางแห่งก็ถูกแทนที่ด้วยพระพุทธรูป ระเบียงคดที่เคยใช้สำหรับพิธีบูชาของพราหมณ์ กลายเป็นที่เดินจงกรมของพระสงฆ์ ซุ้มประตูที่เคยเป็นทางเข้าสู่วิมานของเทพ กลายเป็นซุ้มที่พระชาวบ้านนั่งบิณฑบาตยามเช้า แม้รากฐานทางศิลปะยังคงเป็นแบบขอม แต่หัวใจของปราสาทกลับกลายเป็นวัดพุทธ พระสงฆ์เริ่มจำพรรษาที่นี่ ชาวบ้านรอบๆเข้ามากราบไหว้ ไม่ใช่พระศิวะอีกต่อไป แต่เป็นพระพุทธองค์ ปราสาทที่เคยสงวนไว้เฉพาะชนชั้นสูง และพิธีกรรมของราชสำนัก บัดนี้เปิดให้ชาวบ้านธรรมดา เดินทางขึ้นมาสวดมนต์ ส่งน้ำพระ พาครอบครัวขึ้นมาบนยอดเขาในวันสำคัญทางศาสนา แม้จะไม่มีบันทึกแน่ชัดว่าการเปลี่ยนผ่านนี้เกิดขึ้นเมื่อใด แต่หลักฐานหลายชิ้นยืนยันตรงกันว่า ปราสาทเขาพระวิหารถูกใช้เป็นวัดในศาสนาพุทธอย่างต่อเนื่องตลอดหลายศตวรรษ ชื่อของปราสาทในภาษาเขมร พระวิหารหรือพระวิหารก็ยืนยันบทบาทนี้อย่างชัดเจน คำว่าวิหารในโลกพุทธ หมายถึงสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ที่พำนักของพระสงฆ์เป็นศูนย์กลางของชุมชน และที่เขาพระวิหารก็กลายเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ถึงแม้ปราสาทจะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล แต่อย่างน้อยก็ยังมีร่องรอยของการใช้เป็นวัดอยู่ มีการจัดส่งน้ำพระในวันสงกรานต์ มีการจารึกบทสวดไว้บนแผ่นหิน มีร่องรอยของพระพุทธรูปศิลาทรายขนาดเล็กหลายองค์ ที่ถูกอัญเชิญมาไว้ภายในปราสาท เขาพระวิหารในยุคนี้จึงไม่ใช่เทวสถานอีกต่อไป หากแต่เป็นวัดบนยอดเขาที่ชาวบ้านศรัทธา นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ปราสาทเปล่งประกายที่สุดในแง่ของศรัทธาประชาชน ไม่ใช่ศรัทธาของกษัตริย์อย่างในอดีต และในตอนหน้าเราจะเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของเขาพระวิหาร ยุคล่าอาณานิคม ฝรั่งเศสเข้าครอบครองเขมร และปราสาทเขาพระวิหาร กลายเป็นประเด็นระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับอธิปไตย และศักดิ์ศรีของสองประเทศ เรื่องราวจะเข้มข้นและเต็มไปด้วยอารมณ์มากขึ้นอีกครับ อย่าพลาดตอนหน้าเลยนะครับ